หายโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยเนาะวันนี้เราก็อยู่กับที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมนะโอเคตาราง login ก็มาที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ในส่วนของตู้เพิ่มโอกาสก็มาอีกเช่นกันเหมือนกันนะครับผมก็เป็นตัวของคู่เทพเลยนะครับผมมีไทจิเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นยามาโตะนะครับผมแล้วก็มีตู้กาช่าเพิ่มโอกาสเกียร์ให้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็มีเป็นเกียร์8ดาว1ชิ้นแล้วก็7ดาวอีก1ชิ้นนะครับผมนะในตู้ด้วยกันนะครับผมมันรวมกันเนาะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะมันเพิ่มโอกาสให้มานะครับแล้วก็เห็นมีแวบๆเนาะว่ามีคู่รองมาให้ด้วยทันทีเนาะในส่วนของ ตู้เพิ่มโอกาสนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนี่เห็นไหม มี2ตู้มานะครับผมมาให้เราเปิดนะครับผมในส่วนของ Ranger นะในส่วนของเกียร์ก็ตามนั้นเลยนะครับผมมี8ดาวชิ้นหนึ่งแล้วก็7ดาวชิ้นหนึ่งนะครับผมตู้หนึ่งเนาะที่มันเพิ่มโอกาสให้มาให้เราสุ่มเองนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็ขอโทษขออภัยด้วยเนาะคลิปวิดีโอที่แล้วไม่ได้พาดูนี่เลย <laughs> Season Pass นะครับผมหรือ Ranger Pass เนาะก็เป็นตัวนี้เลยนะครับผม skin ป้อมเนาะ อะไรม่อนๆนี่แหละลืมชื่อ <laughs> นั่นแหละครับผมประมาณนั่นแหละนะก็ดูเท่ดูเก๋อยู่นะแล้วก็ในส่วนของภารกิจประจำวันก็ดูดีว่ามีอะไรให้บ้างนะมีตั๋ว reset หรือเปล่า ไอตั๋วรีความสามารถ9ดาวยังไม่มีนะรอบนี้ไม่มีไม่ได้แจกนะมีแค่แจกในส่วนของกบ hyper อย่างเดียวนะครับผม8ดาว1ตัวเนาะ แล้วก็โหลืมดูนะในส่วนของคลิปวิดีโอที่แล้วลืมพาเพื่อนๆไปดูเกียร์ด้วย <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวสุ่มเกียร์สักเล็กสักน้อยด้วยแล้วกันแล้วก็สุ่มหา Ranger เป็นหลักก็แล้วกันนะครับผมนะซึ่งคลิปนี้ก็อยู่ที่ ID 4นะเดี๋ยวเรามาเปิดกาชาเปิดตามล่าตามหา Ranger ตัวของคู่เทพดูก่อนแล้วก็แล้วกันนะว่าจะได้บ้างหรือเปล่านะครับผมคลิปนี้นะขอคลิปนี้ขอเฮหน่อยแล้วกันนะมันเพิ่มโอกาสทั้งทีนะครับผม เป็น ไอดี4 นะ ดูดิว่าจะได้บ้างหรือเปล่าผมก็แน่นอนนะรูบี้เปิดอยู่นะครับผมนะใช้อยู่นะรูบี้ผมไม่ได้เก็บดองหรอกนะ <laughs> อันนี้มันเปิดได้เร็วหน่อยผมก็เลยมีรูบี้เยอะนะครับผมอ่ะถ้าผมได้ ตัวของคู่เทพ มาเร็วๆโอ้โห มาเร็วๆเนาะผมก็จะได้เก็บตัวกาชาเก็บรูบี้ไว้นะเอ้ยไม่สิรูบี้ผมเก็บไม่สิรูบี้ผมเปิดหาเกียร์สักรอบสองรอบแล้วกันนะ ถ้าได้เร็วนะครับผมถ้าไม่ได้ ก็น่าจะเปิดสักรอบนึงนะครับผมนะ ลองเชิงลองเปิดดูอะไรแบบนี้นะครับผมนะเกียร์รอบนี้มันก็ พูดตามตรงเลยนะ มันก็เป็นเกียร์ในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตกแต่งค่าพื้นฐานเยอะอยู่นะ ก็เป็นค่าพื้นฐานที่แบบเยอะแล้วก็แบบดีเลยนะครับผมแบบ มันโอเคเลยนะผมว่าลดแร่แล้วก็อะไรนะ ลบ skill ต้าน skill แล้วก็อะไรอีกอ่ะนั่นแหละที่เป็นแบบว่าค่าพื้นฐานมากเลยนะครับผม สำหรับเกียร์ ตกแต่งเนาะเกียร์8ดาวนั่นเองนะครับผมเอายังไม่ได้นะโอเค ลุยกันต่อฮะเปิดตัวกาชาหมดแม็กเลยนะ ไอดี4ก็แน่นอนนะครับผมมีตัวกาชาเยอะนะครับผม <laughs> เยอะตั้งแต่ใน2เดือนที่แล้วแล้วเพราะว่าเดือนที่แล้วเรา ไม่ได้เปิดหาอะไรเป็นพิเศษเลยเพราะว่า ranger ธาตุมืดเนาะธาตุมืดเป็นตัวของบราวน์ทหารเสือผมก็ไม่ค่อยแบบ อยากได้เท่าไหร่แล้วก็มันดูไม่ค่อยเก่งแบบมากมายแบบ เท่าที่แบบเราจะหาแบบทั้งเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยเก็บตัวกาชาไว้แล้วก็ ruby ดีกว่านะครับผมแล้วก็ใน2ตู้แสงมืด เก่ามานะครับผมมัน มาแบบมาให้เปิดอะมาให้แบบสุ่มกันอะผมก็มีแบบว่าหมดแล้วด้วยนะครับผม มันก็มีบางตัวนะที่ผมแบบยังไม่ได้ปั้น max นะครับผม ID นี้นะ ID ที่4นั่นแหละนะครับผมก็เลย ตัวกาชากับ ruby เยอะนะครับผม ก็แน่นอนนะมี ID นี้ ID เดียวที่ได้เปิดแบบ จุใจนะครับผมนะเพื่อนๆ <laughs> ก็หวังว่าจะออกให้ละกันนะอ่ะตัวนี้รอบนี้ยังไงขอตัวคู่รองสักตัวหนึ่งก็ได้ไม่ก็โคลาโบ ตัวเทพคู่เทพหน่อยก็ได้นะ ไทจิอ่ะไม่ก็ตัวของยามาโตะคู่รองก็ได้มาหน่อยมาแล้วเป็นตัว ฮิคารินะ ยางามิฮิคารินะครับผมโอเคนะ โอ้ดูแบบ น่ารักจิ้มลิ้มมากเลยนะตัวละครตัว ranger รอบนี้ออกแบบมาค่อนข้างน่ารักน่า จับต้องน่าแบบปั้น max มากเลยนะแต่ละตัวนะ ถึงแม้ว่าจะ คู่รองจะแบบว่าดูไม่ค่อยเก่งกาจเท่าไหร่นะ <laughs> ก็ ถ้าจะปั้นมาเล่นๆใช้ๆแบบดูแบบความน่ารักตะมุตะมิอะไรเงี้ยก็ได้อยู่เหมือนกันนะ <laughs> แล้วก็มีในส่วนของตัวอะไรนะไอ้คู่หูนั่นแหละโคตรน่ารักโคตรแบบ ผมพูดไม่ถูกจริงอ่ะมันดูดีอ่ะ <laughs> มันเขาเรียกว่าไงอ่ะมันเหมือนแบบ มันมาแบบ ranger มาแบบ ตัวเดียวกันแต่ว่ามันยืนอยู่2คนอะไรเงี้ยนะครับผมประมาณเนี้ยสั่งอีกคนนึงไปตีอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบ รอบดูเดียสเนาะไอมีแบบคู่หมาแมวนั่นแหละไอตัวนั่นแหละนะฮะ <laughs> สั่งกันไปตีอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็ดูดีไปอีกแบบนะแบบมาเป็นแบบเป็นแพ็คคู่แบบเนี้ยนะครับผม <laughs> ผมว่าก็ดูแบบแปลกแนวแปลกตาดีนะปกติทุกรอบทุกโคลาโบมาหรือ ranger ตัวไหนมาเนี่ยมันจะมาเป็นตัวเดี่ยวๆนะแต่ว่าอันเนี้ยเริ่มมีตัวแบบคู่ๆมาด้วยนะครับผมนะนั่นแหละมันก็ดูแบบแปลกตาแหวกแนวสักหน่อยนะสำหรับ ในส่วนของ LINE Rangers แบบหลังๆนะโอ้อะไรเนี่ย <laughs> กบแดงมาทำไมเนี่ยโอ้ไม่ดีเลยอ่ะ เอาตัวดีๆมาหน่อยดิ ตัวกาชายังเยอะอยู่นะ ขนาดกดข้ามแล้วก็ยังไม่ออก จะหยุดเปิดดีไหมเนี่ยเอาไว้เปิดพรุ่งนี้เช้า อ่ะไม่เป็นไร ขอพักมาหน้านี้แป๊บหนึ่งนะครับผม รับตั๋วกาชาเพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับผมตรงนี้ยังไม่ได้รับนะ ไอตั๋วกาชานี่ก็ได้มาจากเขาวงกตนะถ้าจะไม่ผิดนะ หรือว่า จากไหนไม่รู้แหละลืมแล้วนะครับผมนะ <laughs> ผมไม่ค่อยได้กดรับเท่าไหร่นะครับผม โอเคมา ตัวกาชาได้มาเพิ่มแล้วต้องออกสักหน่อยแล้วใช่ไหม ไทจิไม่ก็ตัวของยามาโตะนะไม่เอาคู่รองนะ คู่รองนี่มีนะนี่ตู้แยกนะครับผมแยกตู้เลย เมื่อกี้ผมเปิดตู้ คู่เทพไปเนาะมันดันได้คู่รองอันนี้ก็ <laughs> อะไรเนี่ยเพิ่มประกาศยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ถือว่าออกนะในส่วนของโคลาโบเรนเจอร์นะครับผม เพื่อนๆได้ยากง่ายขนาดไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยกันแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆ5ใบได้ก็ขิงกันหน่อยก็ได้นะ <laughs> แล้วแต่เลยนะครับผมจริงหรือไม่จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็ นะเก็บไว้ไปคิดทีหลังนะครับผม <laughs> แต่ว่าผมก็เคยเป็นเหมือนเพื่อนๆบางรอบอยู่นะ5ใบได้ปุ๊บเลย แต่ว่า มันนานๆทีอะผมถึงจะได้อะ <laughs> ผมแบบว่าเปิด หากบแบบล้างความเกลือสักหน่อยแล้วกันนะเผื่อมันจะได้นะครับผม ล้างความเกลือนะหวังว่าจะได้กบ เอาต้าเยอะๆหน่อย เยอะ โอ้ยตัวเดียวเอง <laughs> ล้างความเกลือเนี่ยมันล้างได้ผลจริงไหมเนี่ย อีก17ใบนะครับผม3รอบสุดท้ายนะครับผมในส่วนของการเปิด ตัวกาชานะ ก็มาหน่อยไทจิอยากได้มากยามาโตะก็ได้ ถึงแม้ว่า skill เนี่ยผมว่ามันยังไม่ได้แบบว่า โหดแบบมากมายก่ายกองเลยนะแต่ว่า มันก็นั่นแหละด้วยความสามารถของมันอ่ะมันก็ดูดีอ่ะนะครับผมนะทั้งความสามารถ hyper แล้วก็ความสามารถ9ดาวนั่นแหละนะครับผมนะถ้าเราทำ9ดาวได้เนี่ย เราก็ต้องจำเป็นต้องเปิดหาตามล่าให้ได้เนาะในส่วนของความสามารถ หยุด5วินาทีนะครับผมนะถ้าได้มานี่คือโอ้ได้ทั้งความสามารถ stun ไหวพริบเนาะถ้าเป็นตัวของไทจินะครับผมแล้วก็ตัว ยามาโตะเนี่ยจะเป็นใบนะครับผม ใบนะใบสายพลังป่ะ สายใบสายไหนลืมแล้ว นะครับผมนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละมันจะมีใบนะครับผมแล้วก็มีหยุด5วินาทีให้ด้วยนะครับผมนั่นแหละนะก็ ดูเจ๋งเลยนะครับผมถ้าเราทำ9ดาวได้นะครับผมนะถ้า max ได้ยิ่งดีนะครับผมแต่ว่าผมคงทำถ้าผมได้ผมคงไม่ทำ max นะ โอเค <laughs> พูดเป็นสยาวนาน สรุปมันไม่ออกนะ ตัวกาช่า โอ้ อะไรเนี่ย ผมน่าจะต้องแบบ เปิดด้วยรูบี้นั่นแหละนะครับผมดูทรงแล้วดูแบบว่า ความอันนี้แล้วก็สักรอบนึงแล้วกันนะ300รูบี้แรกนะครับผม ผมเปิดสักรอบนึงแล้วก็ค่อยไปเปิดพรุ่งนี้เช้าก็แล้วกันนะ โอเค ขอให้มาหน่อย อยากได้หลับฝันดีสักหน่อย ขอร้อง ฮึบ มา มันไม่มาว่ะ โอ้ย โอ้ยเฮ้ย โอ้ย โอเค ผมตื่นมาเรียบร้อยแล้วเปิดตอนเช้าเลยแล้วกัน ดูซิว่าจะออกบ้างไหม เมื่อกี้ก็ได้นอนหลับลงหน่อยนะ ก็หลับได้ตัวไอ้นี่มาไอ้มัน อะไรนะฮิคาริเหรอ นั่นแหละได้ตัวของคู่รองมาตัวหนึ่งนะฮะก็หวังว่าจะ ได้ <laughs> ตัวคู่เทพสักตัวหนึ่งขอร้องไทจิก็ได้ ยามาโตะก็ดีนะครับผมนะ ขอมาหน่อย จัดมาให้หน่อย นะ ขอร้อง คู่เทพต้องออกแล้วว่าต้องขอเฮหน่อยอยากจะเฮได้คู่เทพได้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมนะ คลิปนี้ขอมาหน่อยนะ ขอเฮหน่อยนะฮึบเอา ขอมาก็จัดให้เจ๋วแจ๋วมาก มันต้องแบบนี้วงการเกม สวยงามเลยนะครับผมยางามิไทจินะผมได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ โอ้โห ดีใจมากยามาโตะมาไหมยึบโอ้ยคู่เทพอีกตัวหนึ่งไม่มาไม่มาก็ ไม่เป็นไรนะ ถือว่าอย่างน้อยเราก็ได้มาแล้วนะ คู่เทพตัวหนึ่งแล้วก็คู่รองตัวหนึ่งนะส่วนนี้ เกียร์นะครับผมตู้เพิ่มโอกาสเกียร์ก็มาที่เรียบร้อยเช่นกันเนาะ <laughs> ในส่วนของคลิปวิดีโอที่แล้วก็กะว่าจะพามาดูเกียร์สักหน่อยแต่ก็สุดท้ายนะ ลืมพามาดูนะครับผมเพื่อนๆแต่ว่าก็ไม่เป็นไรคลิปนี้เดี๋ยว พามาดูเกียร์สักหน่อยละกันแล้วก็สุ่มเกียร์สักเล็กสักน้อยให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะสำหรับที่เพื่อนๆคนไหนนะดูมาถึงขนาดนี้แล้วก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะแล้วก็ ช่วยดูลุ้นเกียร์พร้อมผมหน่อยอีกแล้วกันนะครับผมนะหลังจากที่เราเปิดในส่วนของ <laughs> อะไรนะไอ ranger ไปนะครับผมสุ่ม ranger ไปเนาะก็สรุปได้นะครับผมนะ ranger มาดูเกียร์สักหน่อยนะเกียร์พื้นฐานมากๆเลยนะครับผมเกียร์ตกแต่งนะอันแรกก็ อันนี้เลยนะเป็นรูปนาฬิกานะก็ มีอะไรเนี่ยต้าน skill นะครับผมแล้วก็หลบ skill มีลดแร่นะธาตุไฟ พลัง skill skill บวกนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ เพิ่มพลังชีวิตนะครับผม ส่วนอันถัดไปก็เป็นตาของเด็กผู้ที่ถูกเลือกนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยมีหลบ skill ต้าน skill ลดแร่เป็นของธาตุน้ำแล้วก็ยกเลิกสภาวะอมตะของศัตรูต่อเนื่องนะ skill บวก นะครับผมก็สามารถ8ดาวนะและอีกชิ้นหนึ่งนะอีกชิ้นหนึ่งเป็นเกียร์ตกแต่งนะครับผมนะ8ดาวนะครับผมอะไรเนี่ยนกกระวีเหรอ โอ้นกหวีดนะครับผมขออภัย <laughs> นะฮะนกหวีดนะก็มีเหมือนกันเลยนะลดแร่อะไรนี้นะครับผมพื้นฐานมากเลยนะครับผม ส่วน7ดาวก็เป็นประมาณนี้เลยนะ ค่าพื้นฐานเหมือนกันเลยพลังชีวิต มีต้าน skill ลดแร่อันนี้ก็ ต้าน skill หลบ skill ลด cooldown ranger นะครับผมธาตุน้ำธาตุไฟโอเคก็ถือว่าก็นั่นแหละพื้นฐานมากเลย ทั้งเกียร์7ดาวแล้วก็8ดาวนะ7ดาวเป็น ของสายเป็นของอันนี้นะเกียร์สายป้องกันนะครับผม นะส่วน6ดาวก็งั้นๆแหละนะครับผมนะเกียร์อาวุธนะครับผมไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่นะครับผมนะโอเค มาเดี๋ยวเราลองเปิดดูสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะ200 ruby แรกก็พอแล้วนะครับผมนะเราจะเก็บ ruby ไว้สักนิดนึงนะครับผม เปิดแบบพอกรุบกริบให้เพื่อนๆดูก่อน <laughs> ดูก่อน <laughs> ดูที่ว่ามันจะออกให้ผมบ้างไหมนะฮะในส่วนของกาชาเกียร์ขอไม่เกลือหน่อยได้ไหม เราแบบว่าเปิดได้ตัวคู่เทพทั้งทีนะ เฮ้ยมาหน่อย เฮ้ย ดีๆโอ้โห ก็เป็นเสื้ออย่างนี้นะครับผมนะกาชาเกียร์ผมไม่ค่อยได้เลยอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไร ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันสำหรับเรื่องของเกียร์เนาะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆคนไหนเนาะเปิดกาชานะครับผมนะก็ขอให้เปิดได้เปิดโดนกันแล้วกันนะครับผมนะโอเคหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผมที่สำคัญต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของคนใครนั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอกล่าวสวัสดีครับ